สายบุญเฮนะครับเพียงคุณกำไรจากบิตคอยน์วันนี้เนี่ยส่วนต่างคุณเอาไปจ่ายภาษีช่วยชาติได้ครับการเก็บภาษีของรัฐบาลโจไบเดนจะส่งผลต่อบิตคอยน์อย่างไรตลาดคริปโตจะไปต่อได้ไหมเดี๋ยวคิดจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับวันนี้เสนอคอนเทนต์กับ Bitcoin อีกแล้วนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยคนกังวลใจเรื่องของการเก็บภาษีของรัฐบาลของคุณโจไบเดนครับก็เรียกว่าเป็นข่าวที่สำคัญทำให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยก็ร่วงหล่นจาก หกหมื่น แล้วยังไม่กลับไปจุดเดิมเลยนะครับมีความกดดันต่างๆมากมายจากภาครัฐหลายภาคส่วนอย่างเช่นรัฐบาลตุรกีรัฐบาลอินเดียก็ต่อต้านบิตคอยน์เช่นเดียวกันครับเอาจริงถ้ามองย้อนกลับมาในสมัยของโจไบเดนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้มีท่าทีจะสนับสนุนบิตคอยน์หรือว่าไม่ใช่แฟนคลับของบิตคอยน์สักเท่าไหร่นะครับรวมทั้งขุนคลังของเขาด้วยนะคุณเจเน็ตเยนเลนนะครับที่เคยบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยมันดูไร้ประสิทธิภาพสิ้นดีนะครับโจโรมพาวเวลเองก็บอกว่าแหมมันจะมาแทนดอลลาร์ก็ยังเร็วไปอยู่ห้าปีแสงนะครับดังนั้นเนี่ยฝั่งของรัฐบาลฝั่งของผู้คุมกฎอเมริกาเนี่ยไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ชอบบิตคอยน์เลยครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยบิตคอยน์เองก็มีการเทรดที่ถูกกฎหมายถูกรองรับโดยกลตของอเมริกาอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็มีการเปิดให้บริการบิตคอยน์อย่างลื่นล่ำโดยที่ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้รัฐบาลจะมีท่าทีที่ไม่ชอบเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มาแบนอะไรที่ดูชัดเจนโจ่งครึ่มนะครับแต่ช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าทางรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีการขาดดุลมหาศาลเหมือนกันนะขาดดุลงบประมาณล่าสุดในเดือนมาร์ชเนี่ยนะครับขาดดุลไปกว่าหกร้อยหกสิบ billion เลยนะครับหลังจากที่ออกแพ็กเกจแจกเงินตัวใหม่ออกมาครับซึ่งเอาจริงการขาดดุลเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ทางรัฐบาลอเมริกาแล้วนะครับทั่วโลกเองก็ขาดดุลเหมือนกันหลังจากเกิดสภาวะโควิด สิบเก้า นะครับเก็บภาษีเองก็ได้น้อยลงถูกไหมครับต้องจ่ายเงินอัดฉีดการตกงานต่างๆนานาก็ให้การขาดดุลเนี่ยของประเทศเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับแต่ด้วยความฉลาดของรัฐบาลคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยขาดดุลก็ต้องหาเงินได้คุณเป็นหนี้คุณใช้เงินเก่งคุณต้องหาเงินเก่งด้วยนะครับก็เลยออกแพ็กเกจนะครับว่าจะเก็บเงินนะฮะออกมาจับจ่ายโปรแกรมต่างๆที่สนับสนุนด้านสังคมไปนะครับก็ชัดเจนครับอย่างข่าวนี้ฮะโจไบเดนกำลังวางแผนเก็บเงินเรื่องของ capital gain นะครับหรือกำไรส่วนต่างราคาเนี่ยนะครับเพื่อจะหาเงินมาช่วยสังคมช่วย social program นั่นเองครับซึ่งปกติเนี่ย capital gain อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากคุณกำไรจากการลงทุนในสหรัฐก็เสียประมาณ rate นี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะขึ้นไปถึง สามสิบสี่ถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบางรัฐเลยครับซึ่งตลาดคริปโตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับนั้นถ้าคุณกำไรจากคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็อาจจะเสียภาษี capital gain การลงทุนต่างมากขึ้นไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการยิงนกได้สองต่อนะโดยโดยธรรมดาของรัฐบาลเองก็ไม่ค่อยสนับสนุนบิตคอยน์อยู่แล้วก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับแต่จะไปห้ามก็หาว่าเดี๋ยวจะไม่เสรีไงก็ปล่อยให้เล่นไปนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาษีตามหลังก็ได้นะครับอันนี้ผมนึกถึงพวกภาษีบาปอะครับเช่นรัฐบาลไม่ชอบให้คุณไปกินเหล้าใช่ไหมก็เก็บภาษีเหล้าที่เยอะใครกินเหล้าก็เสียภาษีเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบภาษีบาปภาษีบุหรี่อะไรพวกนี้เลยนะครับซึ่งการเก็บภาษีตรงนี้ก็ค่อนข้างส่งผลกระทบอย่างหนักนะครับต่อราคาบิตคอยน์ก็เห็นว่าร่วงหนึ่งได้ชัดเลยครับแม้กระทั่งนักลงทุนในตำนานเนี่ยครับอย่างนายปีเตอร์บรันต์เนี่ยนะครับก็เป็นคนอยู่ในวงการการลงทุนมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยนะครับก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยนะตลาดคริปโตเนี่ยก็กระทบหนักเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ส่วนตัวเขาจะมองว่า long run เนี่ยระยะยาวเนี่ยบิตคอยก็ยังจะกลับมาและราคาสูงได้ก็ตาม แต่ว่าระยะสั้นในตอนนี้เนี่ยกระทบอย่างแน่เลยครับ ช่วงหลังก็มีเรื่องข่าวลือกันเก็บภาษีบิตคอยกันอย่างหลากหลายตัวเลขเท่าไหร่เองก็ว่ากันไปบางเจ้าก็อาจจะบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เวอร์เกินนะครับ แต่ว่าก็คือข่าวลือนั่นเองแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยเขาเก็บได้ไหมหรือเขาเนี่ยเคยมีเหตุการณ์การเก็บภาษีครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเอาจริง ๆ มีนะครับ ซึ่งหากดูอัตราภาษีการเสียภาษีของคนอเมริกาย้อนหลังไปนานๆเลยนะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยนะครับตอนหลังจากสงครามหรือช่วงสงครามเนี่ยนะครับอัตราภาษี maximum individual income tax rate เนี่ยหรือภาษีบุคคลเนี่ยมันเคยขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคุณฟังไม่ผิดครับภาษีเคยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าบอกภาษีไม่ไม่ถึง แปดสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ หรือเปล่าบางครั้งมันเคยมีแล้วนะแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงสงครามนั่นเองเนาะช่วงสงครามเป็นช่วงที่แบบต้องรีดภาษีทุกอย่างมาทำสงครามถูกไหมเพราะว่าเศรษฐกิจกระทบอย่างหนักต้องลงทุนจากทางภาครัฐอะไรก็ว่ากันไป แต่คุณรู้ไหมครับตอนนี้การขาดดุลหรือแม้กระทั่งการติดลบของ จี ดี พี เนี่ยนะครับรุนแรงไม่ต่างจากสงครามโลกครั้งที่สองที่แล้วเลยนะครับก็จะบอกว่าเฮ้ยการเกิดไวรัสโควิดการเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้น้อยๆนะครับการขาดดุลครั้งนี้ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะมากๆนะครับถ้าจะมีการเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเก็บเพิ่มขึ้นอย่างแน่ๆแหละแต่ว่าเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นไปได้แน่ๆครับซึ่งหากมองในมุมนี้เรื่องของ regulator หรือทางบรรดาผู้คุมกฎเนี่ยมีอำนาจมากมากมายเหมือนกันนะครับ เช่นเขาก็คุมกระดานเทรดได้ คุณไปเทรดในกระดานเทรดเนี่ยนะครับมันก็สามารถเออมี เค วาย ซี ซึ่งถูกกฎหมาย ซึ่งเนี่ยผมว่ามันดีถูกกฎหมายนะ แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยนะครับมันก็ต้องอยู่ในกฎหมายด้วยไง เช่นการเก็บภาษีเนี่ยคุณกำไรขายเข้าขายออก คุณกำไรออกมาเนี่ยก็โดนแน่นอนนะครับซึ่งเรื่องกฎหมายนโยบายต่างๆอย่าคิดไม่สำคัญนะครับมัน impact เหมือนกันเช่นในตุรกีเองก็ตามที่ทางประธานาธิบดีตุรกีเนี่ยนะครับก็ต่อต้านนะไม่อยากให้คนถือบิตคอยน์นะครับเว็บเทรดเองก็เริ่มอยู่ยากก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เราเห็น ซึ่งเราไม่บอกว่าใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไงนะครับแต่ว่ามันก็อ่อนไหวมากๆกับกระดานเทรดหรือการทุนคริปโตโดยทั่วไปก็ตามครับก็คลิปนี้ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เตือนภัยสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ได้มีเจตนาจะมา discredit อะไรบิตคอยน์หรือคริปโตนะครับส่วนตัวผมก็ชอบชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะเพราะว่า decentralized ของดีสุดยอดอยู่แล้วนะครับก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าว่าความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยรัฐบาลอเมริกาเนี่ยก็ขาดดุลเยอะหลังจากการเกิดโควิดการ spending อะไรเงี้ยครับทำให้มีหนี้สินที่พอกพูนมาอย่างมากมายนะครับงั้นการเก็บภาษีเป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้และต้องเกิดอยู่แล้วนะครับในอดีตเนี่ยก็เคยเก็บภาษีโอ้โหหลักหลักหลายสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงสงครามเนี่ยก็เก็บมาแล้วดังนั้นจะเพิ่มภาษีเองก็ไม่ได้แปลกอะไรและเป็นนโยบายของนายโจไบเดนที่ต้องการจะเก็บภาษีคนรวยอยู่แล้วนะครับนั้นใครที่กำไรการลงทุน capital gain ต่างๆเช่น คริปโตเคอเรนซีหรือแม้แต่ในตลาดหลักทรัพย์เองก็ตามก็โดนเก็บเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องปกติครับจริงภาษีเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่อะไรนะถ้ากำไรก็จะแบ่งเสียภาษีก็ไม่ผิดอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามันเยอะไปเนี่ยทำให้การลงทุนอาจจะชะงักชะงันก็ได้และกดดันตลาดได้เหมือนกันนะครับหากดูในบิตคอยน์เองก็ตามพอประกาศนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเงินส่วนใหญ่มันอยู่ในการเทรดอยู่ในสิ่งที่รัฐควบคุมได้ถูกกฎหมายนะครับมันเห็นกันจะๆอย่างเงี้ยมันก็ดิ้นไม่พ้นนะครับนอกจากคุณจะไปเทรดกันเองนอกกระดานอะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องนึงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ในความควบคุมของการดูแลตัวเองด้วยเนาะนั่นแหละก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันก็กระทบเหมือนกันแต่กูรูเองก็ยังบอกว่ามันยังเติบโตได้อยู่นะ long run ก็ยังเชื่อไปได้ต่อถึงแม้จะถูกกดดันอย่างหนักก็ตามนะครับซึ่งคุณคิดเห็นอย่างไรจะไปต่อได้ไหมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อได้ความรู้กันเพิ่มขึ้นไปครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะฟังความรู้เชิงลึกเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของ macro ทองคำเศรษฐกิจ crisis ต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ subscription ตัวบทความระดับโลกมาแล้วนะครับเพื่อมาเล่าต่อกันฟังมาแลกเปลี่ยนกันมาสร้างสังคมการแลกเปลี่ยนไปด้วยกันนะครับซึ่งมีรันคนหลายรูปแบบทั้งคริปโตเองก็มีด้วยนะบางคนนึกถึง Bitcoin Ethereum อะไรเงี้ยแต่จริงมันมีหลายตัวมากจากบทวิเคราะห์จากการลงทุนนะว่าจะได้รับเห็นข่าวสารใหม่ๆก่อนใครแล้วอาจจะได้รับการลงทุนที่ดีกว่าคนอื่นด้วยนะครับขอบคุณและเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.